สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า จักรวาลกำลังส่งใครเข้ามาเป็นคนรักใหม่ของคุณค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะมาดูนะคะว่าจักรวาลกำลังส่งความรักครั้งใหม่ใดนะคะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ผู้ที่พบโพสต์ผู้ที่พบวิดีโอนี้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ The Empress Two of Wands Two of Swords The World Justice นะคะ จักรวาลกำลังส่งความรักแบบใดเข้ามาหาคุณนะคะ เขาคนนี้ เหมือนว่าเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศต่างแดนได้ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน มีความน่ารักนะ มีความเป็นแม่นะ ดูแลผู้อื่นได้ดี เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะ ดูแลนะคะใส่ใจหรือบางท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะส่องผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆได้ อาจจะอยู่ไกลกับคุณต่างประเทศต่างแดนได้นะคะ เขาคนนี้เหมือนอยากจะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับศาลได้นะ เกี่ยวกับทนายความได้นะ หรือเป็นคนรักความยุติธรรมตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ซื่อตรง หรือเป็นคนเกิดในราศีตุลได้ในบางท่าน เขากำลังเหมือนกับชั่งใจนะที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ มันมีสองดาบเกิดขึ้นนะกำลังเหมือนกับคิดชั่งใจอยู่ เหมือนคุณและเขาอาจจะเป็นคนมีประเด็นกันได้ มีปัญหา มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาได้นะคะ King of Swords Queen of Wands Knight of Wands หนึ่งเหรียญ Queen of Swords เขาคนนี้นะแอบส่องแอบมองคุณอยู่เขาเขาคนนี้นะมีความเป็นผู้นำนะคะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ มีความ เงียบมีความขรึมนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเขาอาจจะเป็นคนใส่แว่นเป็นคนที่รูปร่างสูงชอบใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวได้นะคะ เขาคนนี้ หากคุณเป็นหญิงเขามองว่าคุณเป็น Queen of Wands คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองรักตัวเองนะหุ่นดีนะคะมีความเซ็กซี่เบาๆนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่เป็น Queen Queen of Swords ด้วยนะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ มีความมั่นใจในตนเองนะใส่ใจเรื่องตัวเองเป็นหลักเสื้อผ้าหน้าผมนะมีความแบบ เอ่ออาจจะไปโฟกัสเรื่อง การงานของคุณนะสิ่งต่างๆที่คุณรักคุณชอบนะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็น Queen of Swords เขาเป็น King of Swords นะมีความเป็นคู่กันนะคะ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขามีความผูกพันกันมานะในอดีตชาติได้ในบางท่านนะคะ เขา มองว่าคุณเป็น หนึ่งเหรียญนะคุณเป็น โชคดีเป็นสิ่งมีค่าที่เข้ามาในชีวิตของเขานะเหมือนเขาได้เจอคุณเขารู้สึกเขาโชคดีนะคะเขา Nine of Wands อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนเขาอยากจะ มีการ take action เกิดขึ้นน่ะนี่เหมือนภาพกระโดดน้ำนะเหมือนการกระโดดน้ำคือเป็น เหมือนกับเป็นความสุขของเขานะแล้วเหมือนคุณเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะ เข้าไปหาอยากมีการ take care take action เกิดขึ้นเพราะว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ รักษาอาการ ผู้นำ ดีใจ ช่วงที่ดีที่สุด ความหลากหลาย เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มานะรักษาอาการนะหรือว่าเขาอาจจะเคยป่วยมาหรือคุณอาจจะเคยป่วยมาได้นะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็นคนที่พูดต่อที่สาธารณะได้เป็นพิธีกรนักร้องนักแสดงต่างๆได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายดูโดดเด่นนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ เขาดีใจนะเมื่อได้พบกับคุณเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้หรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเขาคิดว่าการที่ได้รู้จักคุณนะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ พื้นที่แห่งความมั่งคั่ง ต่อสู้ ติดอยู่ ผู้ประสบความสำเร็จ พื้นที่โบราณ พื้นที่โบราณ คุณหรือเขาอาจจะชอบเข้าวัดทำบุญได้นะ หรือว่าไปวัดที่มี มีองค์ เอ่อ มีท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ติดอยู่ในใจหรือค้างคาอยู่ในใจที่มีผลนะคะต่อความรู้สึกของเขาอยู่ในตอนนี้ เขาอาจจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตนเองนะคะในช่วงเวลานี้หากมีเรื่องปัญหาหรือบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจของเขา เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่าคุณและเขาเจอกันแล้วจะพาให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือคนที่เข้ามาคนนี้นะเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ ทำงานหลายด้านตกหลุมรัก ต้องมีสติ ถูกรบกวน เปิดใจ เขาคนนี้นะ รู้สึกว่าเขาโดนรบกวนนะจากคุณนะคะ คือไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ คือโฟกัสที่ตัวคุณอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาพยายามที่จะตั้งสตินะในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เพราะว่าอาจจะมีความประหม่านะคะ ความไม่กล้า ความกลัวอยู่ในความสัมพันธ์ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ